สวัสดีครับเพื่อน วันนี้วันที่ 22 มีนาคม 2568นะเพื่อนนะ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาดู น้อยหน่าของผมครับ กับผมไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะ มาดูน้อยหน่าของผมต้นนี้ต้นเขาอายุ1 ปีนะเพื่อนนะ ก็สูงประมาณสัก ระดับหน้าอกผม เป็นเพาะเมล็ดนะเพื่อนนะปลูกเขา1 ปี เขาออกลูกแล้วนะ ปีนิดครับ ปีเศษนี่พาเพื่อนมาดู ออกลูกแล้วติดด้วย เดี๋ยวก็รู้กันว่าติดไหม1 ลูก แล้วก็ตรงนี้อีก1 ลูก นี่เห็นไหม2 ลูกนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่า ติดลูกแล้วเขาจะหลุดร่วงไหม เป็นน้อยหน่า หนังนะเพื่อนนะ1 ปีนี่คือการปลูกนะเพื่อนไม่ใช่กับตั้งแต่เพาะนะ คือผมเอาเขามาปลูกอะปลูกลงดินเนี่ย1 ปี ตอนนี้เขาก็ ประมาณเกือบหน้าอกผมอะ มาดูต้น นี้ก็ใหญ่นะ เริ่มออกดอกเหมือนกัน แต่ยังไม่ confirm ว่าเขาจะติดไหม นี่เห็นไหมมีดอกแล้วเห็นไหม อาจจะติดนะ ต้นเขาประมาณ ใหญ่นิ้วโป้งหน่อย ใหญ่นิ้วโป้งผมหน่อยต้นเขา ตัวนู้นเหมือนกัน นี่อันนี้ปลูกรุ่นเดียวกัน แล้วก็นี่ต้นหนึ่ง นี่ก็ออกดอกเยอะมากเลย นี่เห็นไหม ดอก ต้นพอๆกันเลย แต่ต้นนั้นน่ะไม่ตากแดดมากต้นที่ออกดอกติดอะไม่ออกแดดมาก พามาดู นี่ก็ออกดอกนี่ ต้นนี้ต้นเล็กหน่อย แต่ออกดอกเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกัน นี่ ออกดอก เรื่อยๆนี่เป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยผมปลูกเนี่ยเป็นน้อยหน่ารุ่นเดียวหมดเลย นี่ ตัวนี้ไม่ติดนะนี่ออกดอกไปแล้วแต่ไม่ติด อันนี้เป็นต้น ปีเดียวเป็นต้น ชำปีเดียวกันแต่ปลูกหลัง แต่เขาออกดอกเหมือนกันเนี่ยเพื่อนเห็นไหม ต้นปีเดียวกันแต่ปลูกที่หลัง แต่ต้นนี้เป็นต้นปีเดียวต้นเพาะชำปีเดียวกันแต่ปลูกก่อน ประมาณ 2-3 เดือนครับ เป็นต้นที่ปลูกก่อนต้นเมื่อตะเกียประมาณ 2-3 เดือน เนี่ยผมตัดกิ่งเขาปุ๊บเขาก็ออก เหมือนออกดอกจะติดเลยอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ดอกเขาบานเลยนี่เพื่อน พอตัดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแตกใหม่ปุ๊บออกดอกเลย แต่จะติดไม่ติดค่อยว่าอีกทีนึงนะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์เขา ก็เอามา แชร์ประสบการณ์นะเพื่อนสำหรับใครที่ ปลูกน้อยหน่านะ อันนี้ของผมเป็นน้อยหน่าเนื้อนะ เพาะเมล็ดด้วย ปลูกเขาปลูกลงดินนะไม่ใช่ชำนะตั้ง ไม่ใช่เอานะตั้งแต่ชำนะตั้งแต่ผมปลูกลงดินอ่ะเนี่ย1 ปีกับนิดๆเอง ติดออกลูกออกดอกติดลูกแล้วบางต้นนะ แต่ก็ออกดอกทุกต้นแต่มีบางต้นที่ติดแต่บางต้นก็ยังไม่ติดนะเพื่อนนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม โอเคครับสวัสดีครับ